สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ HRDev ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 15 นะคะ ซีรีส์นี้เราจะทำตั้งแต่เรื่องของทำตัว HTML เนาะ Bootstrap แล้วก็การเขียนฟอร์มนะคะ แล้วก็ PHP มาจนถึง SQL นะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำในเรื่องของการสร้างฐานข้อมูลแล้วก็ตารางนะคะ โอเค สนใจก็ไปชมกันนะคะ เอกสารของเรานะคะได้มาจากของอาจารย์เอิญนะคะ อาจารย์เอิญก็แชร์ไว้เนาะ มีทั้งตัวอย่างอะไรมากมายเลยนะคะ ก็สามารถไปดูที่ต้นฉบับได้นะคะ วันนี้เนาะ จากที่เราทำตัวที่เป็น SQL มานะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามมาทำตรงนี้ก่อนนะคะ create database นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัวนี้เราขยายหน้าจอไว้ เดี๋ยวเราลองย่อดูก่อนเนาะ ตัว PHP MyAdmin นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเข้ามาเนาะ อันนี้แล้วแต่ว่าจะติดตั้งเป็นตัวเว็บจำลองตัวไหนนะคะ อันนี้ของเราใช้ AppServ นะคะ เราก็จะเห็นว่าของเราก็มีฐานเยอะ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวเราจะเขียนแบบเขียนเองเนาะ ยังไม่ใช้ตัวเครื่องมือช่วยนะคะ พอเข้า PHP มาแล้วเนาะ อันนี้เนี่ยเราเข้ามานะคะ เมื่อกี้เรา ล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราไปตัว SQL เนาะ ตัวสร้าง Database ใหม่นะคะ พิมพ์ไปเลย เดี๋ยวเราทำจอใหญ่ๆแล้วกัน วิธีแบบยากๆเนาะ อันนี้แบบพิมพ์เองนะคะ ยากหน่อยเนาะ create นะคะ พิมพ์ก็ผิดละ C R E A นี่ไง โอเค create นะคะ create database ชื่ออะไร db emp แค่นี้เนาะ แค่นี้นะคะ แล้วก็กด go ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอใช้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะคะ กด go ลงไปข้างล่าง ตัวนี้เนาะ กด go นะคะ go ไปเลยมายัง อ๋อ error เดี๋ยวนะ มันมีอยู่แล้ว โอเค ถ้ามีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราลองไปดู database เนาะ เมื่อกี้มัน error เนาะ มันบอกว่าตรงนี้นะคะ can create database db emp อันนี้มีอยู่แล้วนะ exist เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเติม 1 เข้าไปนะคะ ไม่น่าจะมีเรากด go นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นมันบอกว่าเสร็จแล้วเนาะ เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายมือนะคะ มันจะมี EMP แล้วก็ EMP 1 เนาะ ตัว EMP เดี๋ยวเรา EMP 1 นี่เราโยนทิ้งเนาะ เดี๋ยวเรามาดู EMP ก่อนนะคะ เมื่อกี้เราสร้างแล้วเนาะ EMP 1มาดู EMP 1 โอเค อ่ะ มาที่คลิกมาที่ EMP 1 ก่อนนะคะ แต่เราก็อยากให้เป็นเหมือนตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวเราขอกลับมาที่ db emp นะคะ อันนี้ยังไม่มีอะไรเลยเนาะ ให้มาที่ sql นะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างตัว table เนาะ เดี๋ยวเราดูนี่นะคะ อันนี้เสร็จแล้วนะ database ก็บรรทัดเดียวนะคะ ชื่อ database นะคะ เสร็จแล้วตัว table เนาะ ตัว table มันจะต้องประกอบด้วยชื่อตาราง ชื่อ table เนาะ มีตัวที่เป็น primary key 1 ตัวนะคะ แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่ง อะไรก็ได้อีกตัวหนึ่งเนาะ ตามที่เราจะทำนะคะ แล้วก็ set primary key ว่าเป็นตัวไหนก็คือไอตัวแรกนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปพิมพ์กันดูนะคะ Create table department นะคะ เปิดวงเล็บ ปิดวงเล็บ แล้วก็ semicolon แล้วก็ enter ลงมานะคะ ตัวแรกเนาะ dep dep id แล้วกันเนาะ dep id เป็นแบบวาชา อันนี้ตั้งเองได้เลยนะคะ แบบวาชาเนาะ แล้วก็ตามอาจารย์แหละ แต่เราเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะคะ not none ก็คือ field เนี้ย คอลัมน์เนี้ย field เนี้ยห้าม none ห้ามเป็นค่าว่างนะคะ แล้วก็คั่นด้วยคอมมาเนาะ เสร็จแล้ว field ที่2นะคะ ให้เป็น department name ชื่อของ department เนาะ dep name เป็นวาชา 20 แล้วก็คอมมาเลย แล้วก็ตัว set primary key นะคะ primary key ให้เป็นตัว dep id อันนี้ต้องใส่วงเล็บด้วยเนาะ ก็คือเซตตัวนี้นะคะ ชื่อให้มันเหมือนกันเนาะ ตัวนี้ก็คือ ชื่อ field นี้เราให้เป็น primary key นะคะ พอเสร็จแล้วปุ๊บก็กด go ตรงนี้เนาะ อันนี้มาเรียบร้อยนะคะ เรามาดูอีกทีนึงเมื่อกี้เราจะไปเห็นว่าไม่มีอะไรเลยเนาะ ตอนนี้มันมีแล้วตัวที่เป็น department นะคะ แล้วก็ถ้าเราเข้าไปในตัวของ department เนี่ย เราจะเห็นตัว structure ของมันนะคะ ตัวนี้เนาะ structure ของมันมี dep id แล้วก็ dep name เป็นแบบวาชา2วาชา20อ่ะ ก็คือตัวอักษร 2 ตัวนะคะ ที่ตัวอักษร 20 เนาะ เป็นแบบ UTF-8 General CI อันนี้เป็นตัว auto ของไอตัว php MyAdmin นะคะ ที่เขาเซตให้เรานะคะ โอเค อันนี้สร้างตารางเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราไปสร้างตารางอีกอันนึงนะคะ โดยที่เขาจะมีตัว foreign key เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งตัว employee เนาะ เมื่อกี้มีแผนกแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องมีคนใช่ไหม คนจะประกอบด้วย emp employee id นะคะตัวนี้เป็น primary key primary key เซตแบบนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรายังไม่รับนะคะ โอเค ตัวนี้เซตแบบนี้เนาะ เป็น not null แล้วก็เซต primary key ตรงนี้นะคะมี title เป็นตัวอักษร 10 name 30 sex เพศนะคะ 10 education 20 start date วันเริ่มทำงานเนาะ เดา วันเริ่มทำงานเงินเดือนเงินเดือนเป็น float นะคะเงินเดือนเป็น float วันเริ่มทำงานเป็น date เนาะ department ID เป็นวาชา 2 แล้วก็มาเซต foreign key นะคะ foreign key คือตัว department ID reference ที่ department อ้างไปถึงตัว department ตัวนี้เนาะ ก็คือตัวนี้นะคะ เซตให้ตัวนี้อ้างไปถึงตัว table ที่เป็น department ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ เขาควรระวังคีย์นอกต้องเชื่อมกับคีย์หลักเท่านั้น ก็คือคีย์ไอเนี้ย foreign key ตัวเนี้ยต้องเชื่อมกับคีย์หลัก คีย์หลักก็คือตัวนี้จากตารางเมื่อกี้นะคะ โอเค ต้องลองอ่ะ ไม่รู้ว่าเราทำเราจะ error ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำดูนะคะ มาที่ db emt เหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วไปที่ sql เนาะ แล้วก็ create นะคะ create table ชื่อว่า employee วงเล็บเปิด วงเล็บปิด semicolon แล้วก็ enter มาก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราเซตตัวแรกก็คือ emp id เซตตามเราเลยนะคะ เป็นการฝึกเราไปด้วยเนาะ จะได้รู้ว่าถ้าสมมติผิดตรงไหนอะไรเป็นตรงไหนอะค่ะ ถ้าสมมติว่าเราใช้ชื่อตามทุกอย่างบางทีแบบเราหาจุดผิดไม่ได้เนาะ อันนี้คือ พอเราเซตตามของเราบางอันที่เราเปลี่ยนนะคะ ตามตัวอย่างอะ บางทีเราจะเห็นข้อผิดได้ว่า อ๋อ อันนี้เราไม่ใช่เราตรงไหนผิดอะไรเงี้ยค่ะ วาชาให้เป็นวาชา6เนาะ แล้วก็ not none เซตให้เป็น primary key ตัวแรกเป็น primary key นะคะ แล้วก็ ขั้นด้วยคอมมาเนาะ เสร็จแล้วให้เป็น title title เป็นแบบวาชา title ก็คือ คำนำหน้าเนาะ คำนำหน้าให้เป็น10แบบ not none คุณต้องกรอกข้อมูลนะ name เราก็ขี้เกียจเนาะ แล้วก็เอานะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น name อันนี้ title ขอเป็นตัวใหญ่ name เราให้เท่าไหร่คะ เป็นวาชา30น้อยอยู่นะ วาชา30เราเอาวาชา100แล้วกัน เราขอวาชา100นะคะ name แล้วก็เป็น sex เป็นเพศเนาะ เพศเรา10นั่นแหละ โอเค education แล้วก็มาเนาะ edu เรากลัวเราพิมพ์ไม่ถูกนะคะ เราเอา edu edu เอา20 edu start date วันที่เริ่มงานนะคะ ให้เป็น date นะ ตัวนี้วาชาแล้วก็เปลี่ยนเป็น date นะคะ date ก็ไม่ต้องใส่ไอตัวนี้เนาะ ไม่ต้องใส่ไอ ความยาวของตัวอักษรนะคะ salary เกือบครบละ salary เราให้เป็น float เนาะ ตัวเลขแบบ มี ทศนิยมได้ float ก็ไม่ต้องใส่ตัวที่เป็นตัวนี้นะคะ ให้เป็น not none แล้วก็ ที่เป็นสำคัญเนาะ department ID เราจะใช้ชื่อเหมือนกันกับที่เราตั้งเมื่อกี้ก็ได้นะคะ ของเราตั้งเป็น dep ID เนาะ เป็นวาชา 2 ตามตัวเมื่อกี้เนาะ not none ก็ comma เสร็จ comma เชื่อมเนาะ เสร็จแล้วมาเป็น department set เป็น foreign key foreign key บอก department dep ของเราก็จะเป็น dep id ใช่ไหม dep id reference ไปที่ตาราง department ในตัวชื่อ primary key นะคะ dep id อ้าว เรามาดู เราจะทำถูกไหม โอเค อ่ะ go เย้ ถูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เราเห็นว่ามี 2 ตารางตัวนี้แล้วนะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ย เหมือนเดิมเนาะ structure แล้วก็จะมี 2 table ตัวนี้นะคะ ถ้าเราคลิกเข้าไปดู select star from department เนาะ เราไปดู structure ของมันนะคะ มันก็จะมีตัว 2 คอลัมน์นี้นะคะไปดู employee นะคะ employee มา structure เนาะก็จะเห็นว่าที่เราสร้างไปเมื่อกี้มาหมดแล้วนะคะตัวนี้เนาะเป็น primary key มันจะมีตัวลูกกุญแจอยู่ตรงนี้นะคะ primary key แล้วก็ตัวนี้ dep id dep id เนาะเราเซตเป็น foreign key ใช่ไหมคะ ก็จะมีลูกกุญแจเหมือนกัน แต่ว่าเป็นสีเทาอย่างนี้นะคะอันนี้เป็นตัวที่โปรแกรมเซตไว้เนาะ โอเค อันนี้การสร้างตาราง เดี๋ยวเรามาดูนะคะ พอสร้างเสร็จจะ drop แล้วเหรอ <laughs> รู้สึกอ่อนอกอ่อนใจ กว่าจะสร้างได้เนาะ กว่าจะสร้างได้ แล้วเรามา drop ซะละ เดี๋ยวเราขอสร้างอีกตัวหนึ่งได้ปะ employee เนาะ เดี๋ยวเราไป sql select เดี๋ยวขอสร้างอีกตัวหนึ่งเนาะ เราเสียดาย เราไม่ได้ก๊อปไว้ จริงๆโหลดมามันก็ได้อยู่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเรา test ตัวหนึ่งเนาะ เราจะ create table test โดยมี 2 ตัวนะคะ เนาะ ตัวนี้นะ วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ตัว semicolon นะคะ มี 1 table ก็คือ id เป็นแบบวาชา 2 แบบ not none not none Primary key เดี๋ยวเราลองดูเซตแบบนี้นะคะ แล้วก็ name เนาะ เป็นวาชา 10 อ่ะ มีปะ ลองดูนะคะ โอเค create ได้แล้ว create แล้วตาราง test เราจะมีเพิ่มตาราง test เข้ามา 1 อันนะคะทีนี้เราจะ drop ละเราจะ drop นะคะ แล้วก็ไป sql นะคะ แล้วก็ drop drop เนาะ drop table test semicolon go โอเค หายไปแล้ว ไม่กี่วินาที หายไปแล้ว สิ่งที่เราพิมพ์ไปตั้งเยอะนะคะ อ่ะ ต่อไปทำอะไรดี drop เสร็จละ alter table ใช้ในการเปลี่ยนชื่อแก้ไขอะไรต่างๆเนาะ อันนี้ก็ลองดูแล้วกันเนาะ มันก็เป็นตัวไวยากรณ์นะคะ อันนี้ไม่ทำดีกว่าเนาะ อันนี้ก็อธิบาย alter table add tel สมมติว่าเราอยากเพิ่ม tel เข้าไป เพิ่ม modify เป็นวาชา tel เป็น 10 จากเดิมเป็น int เนาะ ก็ modify จากนี่เป็น 10 change อันนี้เนาะ change tel department tel วาชา change ชื่อ tel เป็น department tel drop แล้วก็ drop table tel อ่ะ เดี๋ยวเรารออีกตัวหนึ่งแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเป็นเรื่องของ insert เขียนคำสั่ง sql ละ เดี๋ยวอันนี้ไปคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้เราลองตัวนี้นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะลองดูที่ถ้าเราเขียนเปลี่ยนแปลง table เนาะ ตัวนี้นะคะ แล้วมา sql เนาะ เอาทีละตัวนะคะ เราอยากจะเปลี่ยน depart เราจะเพิ่มก่อนเนาะ เพิ่ม tel เข้าไปใน department เดิม department ไม่มี tel เนาะ ไม่มีโทรศัพท์ เราจะเพิ่มไปนะคะ alter table department add ตัว tel แบบ int โอเค สำเร็จเนาะ เรามาดูอีกทีหนึ่งค่ะ department มี tel เข้ามาแล้วนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวดูก่อนนะ ลืมดูตัวนี้ tel มาที่ structure นะคะ ตัวนี้นะ เราบอกว่าให้เป็น int ใช่ไหม int มาขึ้น 11 แล้วตัวนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนจาก int เป็นวาชา แล้วก็ alter table เหมือนเดิมเนาะ alter table department Table department modify ข้างล่างเนาะ modify field tel ให้เป็นวาชา 10 go แล้วดู department นะคะ กลายเป็นวาชายัง ตัวนี้นะคะ วาชา 10 เนาะ โอเค อีก 2 อัน อีก 2 อัน อันที่ 3 เป็น change เนาะ ชื่อ tel นะคะ ให้เป็น department tel โอเค แล้วก็ alter table department change อะไร change ชื่อ field tel ไปเป็น dep tel แล้วกัน เพราะเราสร้างสั้นๆเนาะ เดี๋ยวเราขอเป็น dep tel นะคะ เป็นแบบวาชา 10 go ค่ะ go เขียวๆมาอย่างเงี้ย ใจชื้นนะคะ เขียนถูกเนาะ department เป็น dep tel นะคะ dep tel วาชา 10 โอเค เดี๋ยวไปอันสุดท้ายแล้วค่ะ อันสุดท้ายเป็นเรื่อง drop อ้าว สร้างมาตั้งนาน drop ซะละ alter table department drop อันนี้ drop field นะคะ drop department tel ก็ dep tel ของเราเนาะ เขียวๆมาแล้ว drop แล้วนะคะ department ก็จะเหลือแค่2 field เหมือนเดิมเนาะ2 field เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เมื่อกี้เราเดี๋ยวเราจะลอง drop database นะ จะได้ไหม ตัวนี้เรามา database เรามา localhost ใช่ไหมคะ แล้วเรามา sql เนาะ แล้วเรามาก็ drop เมื่อกี้ตัวที่เราสร้างแบบชั่วคราวเนาะ drop database db emp 1ลองดูนะคะ จะ drop ได้ไหมนะคะ โอเค drop แล้วนะ database จาก localhost เนาะมันก็จะมีตัว database ใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้น database เราทั้งหลายแหล่เนาะ เยอะ เมื่อกี้เราสร้างที่ db emp เนาะ แล้วเราก็ drop ไอตัว db emp 1ไปนะคะ ก็คือ drop แล้วเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ drop เองมันก็จะขึ้นตามเดิมตามชื่อใช่ไหมคะ ตัวที่เราสร้างเนาะ Database EMP นะคะ DB EMP ตัวเนี้ยมันจะมี 2 table เป็น table department กับ employee นะคะโอเค เราสร้างถึงตรงนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเขียนคำสั่ง SQL เป็นการเพิ่ม อัปเดต delete select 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 โอเค ก็คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ก็ฝากติดตามกันนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามชมในคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ